พอดีก่อนครับ ครับผมจวด นี่ ของแท้ คำพะโล้ อ่อนซ่อนผักอีกแล้วครับพี่น้องนะ นี่ครับ เดี๋ยวไม่ปล่อยครับพี่น้องไม่ต้องยำโดน นี่ครับ สูตรบ่มัด พี่น้อง ผักกาดหินเนี่ยพี่น้องเนี่ย ผักกาดหินนะฮะ นี่ครับ จวด บรรยายมาถือ เลือดเลยพี่น้อง เนี่ยไม่พลาดครับไม่ต้องย้ำโดนหรอก เตรียมไว้เตรียมไว้30 กีบครับ ผม ลวกจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ผมลวกจักหน่อย แต่ว่าเนื้อมันหอมดีอยู่ครับเจ้าเนี่ยครับ บ่พลาดนะครับ นี่ครับ 1,030 กีบเนี่ย นี่ครับ บ่ได้ฟักได้พี่น้องนะลาบ หั่นบางๆนะครับยำปวดปวดปวดกันเลยมื้อนี้ นี่ครับ แซ่บสุขคำพี่น้อง ผมถนัดซ้ายพี่น้องเนาะ เมื่อเอากระดาษทิชชู่มานำ นี่ครับ เมื่อคำนี้คำเขาบ่ใหญ่หรอกแต่ว่า กินโป่งพี่น้องครับ เพีย เพื่อพี่น้องครับผมจวด ใบมะกอก โอ้แสบพี่น้องแสบ ขนาดใส่บักพริกบ่หลายนี่พี่น้องนะ ใส่นิดเดียวอะ โอ้ผักแพรวพี่น้อง ก็เขากับมันยังแล้วกินกับลาบเนาะ นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ เอา เอาไปสักครั้งเครื่องบินครับ <laughs> ก็ดังแห้งอยู่นะครับเนาะ พี่เครื่องใน30 ปีบครับพี่น้องสุก ผมกับบ่ถนัดปานใดแต่สุกแล้วก็หยาบๆนะครับ นี่ครับ ใส่กระเทียมลงไป ยำพวดพวดกันเลยมันนะ ผักกาดหิน เด่นไม่ทาง ข้าวเหนียวบ่ใครได้กินบ่สองคำเลยนะ เอาพี่น้อง ผิดพลาดอันใดบ่าวมัดขอโทษขออภัยนะครับผมช่องน้องไม้นะครับเนาะ ก็ กินได้แค่อิ่มนะคะคุณผู้ชม นี่ครับ กันเผ็ดพี่น้อง มา พี่น้อง เบิดอยู่ดอก เบิดให้มันเบิดนะครับเสียดาย นี่ครับ ลาบงัวคักๆนะครับเนาะใส่บีสดจวด เจอกันคราวหน้าครับพี่น้องครับ แซ่บคักมื้อนี้ครับ ลาบนะฮะ เลือดนะครับ เข้ากันมากเลย บีสดนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ทุกทิศทั่วแดนนะครับ ทั้งในประเทศและต่างจังหวัดใกล้เคียงก็ไกลก็นะครับ พี่น้องครับ เข้ามารับชมนะครับ ช่องบ่าวมัสพาเพลินวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ขอให้มีแต่โชคลาภนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงคือเก่าครับผม พ้อกันนะครับ คลิปหน้าหรือว่าคราวหน้านะครับผม นี่ นี่ครับ ซ้อนใหญ่ๆ นะครับเนี่ย เหงื่อแตกจักหน่อย นี่ครับ เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม เจอกันคราวหน้าอีหลีนะครับผมเนี่ย ขอบคุณสำหรับการรับชม อ้าว ยังไม่ขอบคุณหนูเลย โอ้ย น้องบ่าวมัส ครับผม ข้าวเหนียว นี่ครับ เบิดแล้ว มีแฮงท้องพี่น้อง ครับผม แดดออกนะครับ ช่วงประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศครับ ด้านพุ้นนี่เป็นที่โล่งๆ นะครับ หม่องสแล